ก็สวัสดีครับอยู่กับผมได้ก็ได้
อะไรนะ
ได้ก็ได้
ตัดกะตานะก็วันนี้น้องไนตรัสมาทำอะไรลูก
ไปซื้อ เล่นของเล่น
ของเล่นเหรอเอาเดี๋ยวของเล่นอันเนี้ยใครซื้อให้ลูก
อันนี้ใครซื้อให้
ใครซื้อให้
พ่อ
พ่อหรือหลวงปู่
พ่อ
พ่อหรือหลวงปู่
หลวงปู่ให้ตังมาต้องเป็นหลวงปู่หลวงปู่ซื้อ
หลวงปู่ให้ตังมาหลวงปู่บอกว่าให้เราไปซื้อเอง
บอก ก็หลวงปู่ให้ตังไง
อ้าว
ใช่
นะครับอันนี้น้องไนตรัสอยู่กับใครลูกเนี่ยนั่งข้างๆเนี่ย
ว่าพี่หนู
กลัวพี่หนูโอ้โหสุดยอดนะครับไหนดูไหนเพื่อนๆอยากจะเห็นหุ่นอันนี้มันคือหุ่นอะไรลูก
หุ่นโทมัส
หุ่นโทมัสเลยเหรอโอ้โห
หุ่นโทมัสที่เรา เคยดูในคลิปเมื่อก่อนในปี 2020 อ่ะ
โอ้โหเหรอ2020เลยเหรอโอ้โหไหนขอดูก่อนขอดูก่อนที่โอ้โหทนไม่ไหวทนไม่ไหวแล้วอยากจะลื้อแย่นะครับต้องแกะเชือกก่อนแกะเชือกก่อนนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวยายแกะให้ลูก
โอ้โหเดี๋
ถอดแม่งถอดบนหัวเนี่ย
ยว นี่ต้องกลับตรงนี้ลูก นี่ยายจ๋าก็ไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวยายแกะให้
โอ้โหหลา
โหแม่งเป็นลวดด้วย
นก็อยากจะเล่นแล้ว
อุ้ยอันนี้เป็นลวดนะครับ
ยายก็ช้าหาอะไรนะลูก
เป็นลวด
ไหน อ๋อเป็นลวดเลยเหรอลูก
ใช่ลวดขมมาก
โอ้ โหรู้ได้ไงเนี่ยรู้ได้ไงว่ามันเป็นลวดนะลูก
อุ้ย
ฮะ
เจ็บอ่ะ
เจ็บเอ้าเจ็บก็อย่าไปแทงสิลูก
อุ้ย แทงแรงมาก
โอ้มันเป็นลวดอันตรายใช่ไหม
ใช่
บอกเพื่อนๆสิระวังอันตรายจากของเล่นด้วยนะครับ
แต่อันนี้ยังทำเป็นหุ่นไทยเซตได้อยู่นะเนี่ย
โอเคนะครับบอกให้พูดอีกอย่างหนึ่งไปพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็โอ้โหเดี๋ยวขอซูมใกล้ๆหน่อยขอซูมใกล้ๆหน่อยโอ้โห
นี่
เหรอ
ได้
เท่มากนะ
นี่
เท่มากเลยโอ้โห อันนี้มันเป็นรถไฟด้วยเหรอลูก
แต่ ใช่
ไหนแต่คืออะไรใช้ไม่ได้
แต่
ไหน
มาเดี๋ยวยายจะใส่ให้
เดี๋ยวให้ยายใส่ให้ก่อน โอ้โหนะครับก็เหมือนยายแย่งหลานเล่นเลยนะครับ เป็นไงลูกเดี๋ยวดิใส่ปีกข้างหลังก่อนเอ้ามีหัวอีกโอ้เอาหัวออกมาได้ด้วยนะ เอายายทำไงจะติดได้
จะ
อ่ะ
เอาเวรกรรม
ทำเป็นรถไฟ
นะครับ
ก็
ก็ยังไม่ได้ติดข้างหลังเลยอะลูก แล้วจะติดยังไงอะ
ฮะ
นี่นะครับก็น้องไนตรัสนะนี่ไปหาหลวงปู่นะครับที่อุตรดิตถ์ใช่ไหม นะครับหลวงปู่ก็ซื้อให้นะครับให้ตังมาแหละนะฮะให้น้องตัดซื้อ นะครับนี่หุ่นยนต์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
เนี่ย
ก็เป็นรถไฟแหละนะครับเป็นรถไฟ3ตัวนะครับ ประกอบอยู่ในร่างเดียวกันใช่ไหมน้องตัด
ใช่
นี่นะครับอยากเล่นแย่แล้วนะครับ
เนี่ยน้องตาจะทำเป็นรถไฟอ่ะ
อยากให้เพื่อนๆอยากให้อ๋อจะแปลงร่างให้เพื่อนๆดูเหรอ จะแปลงเป็นเหรอลูกทำเป็นเหรอ
มันหักมันหักมันหัก
เดี๋ยวมันจะหลุดมันจะหักนะ อ้าวเรียบร้อยนะครับหงายท้องหงายเงือบไปแล้ว เดี๋ยวขอให้เพื่อนๆดูเต็มๆก่อนว่าเป็นตัวรูปร่างเป็นยังไงนะครับ
เป็นแบบนี้
นี่ อ้าวอันนี้คว่ำซะแล้ว
มีความ
คว่ำซะแล้วนะครับนี่อันนี้คือ ตัวเต็มๆเลยนะ โอ้โหเหมือนกับว่าน้องไนตรัสนะครับกำลัง
เป็นเลย
หวง
หาวิธีเล่นนะเนี่ยอยากเล่นไง
หวงเล่น
นะครับ โอ้อันนี้เป็นของเล่นใหม่ล่าสุดของน้องไนตรัสใช่ไหมลูก
มาให้ยายดิ
โอ้ย
บอกเพื่อนๆสิว่ามันน่าเล่นขนาดไหน
นี่กระบอก
บอกดิใช่ไหมใช่ไหม
มีที่กระบอก
เอ้ย บอกเพื่อนๆดิมันน่าเล่นไหมลูก
มีที่กระบังกระบอก อันอะไรอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ยมันเป็นของเล่นที่น่าสนุกไหมลูก
น่าสนุก
นี่นะครับก็
ยังวิ่งได้อีกมีล้อ
เราไปดูตรงนั้นไม่ได้นะครับเราก็จะมาดูอันนี้เลยนะครับราคานะครับที่กำแพงเพชรนะครับขายนะครับราคาก็อยู่ที่
เนี่ยจ๋าถอดให้หน่อย
180 บาทถ้าเป็นสมาชิกนะครับ
จะ แปลงร่าง แปลงร่า
ถ้าไม่เป็นสมาชิกก็
ง
200นะครับโอ้โหแปลงร่างเป็นอะไรลูก
เป็นรถไฟ
เป็นรถไฟ3คันนะโอ้
ไม่ได้อยากแปลง
เอาแปลงยังไง
ร่างเป็นรถไฟ
เอาจะได้แปลงไหมเนี่ย
เนี่ย
เอาไงลูก
อยาก
นี่นะครับตอนนี้ก็แยกชิ้นส่วนแล้วใช่ไหมน้องไนตรัส
ใช่
นะแยกแล้วทำยังไงลูกมันต้องเป็นสีเดียวกันนะรถไฟอ่ะมันมี3คันนะเอาแล้วยายจ๋าช่วยแล้วนะครับช่วยยายจ๋าช่วยนะครับอ๋อจะต่อยังไงนะครับพับเข้าไปยายจ๋า นะครับนี่เป็นอย่างนี้เอาตัวแขนเนี่ยพับเข้าไปนี่พับเข้าไปนะครับพอยายจ๋าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับนี่เป็นล้อแล้วเป็นต่อกันแล้วไอ้ต่อกันแล้วเอ้ ต่อกันแล้วเอาต่อเข้าไม่ได้นะครับงามไส้นะครับน่าจะต้อง มีวิธีอีกนะยายจ๋านี่จะทำแบบนี้ นะครับ ก็อันนี้ปิดเข้าไปนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเชื่อมต่อกันนะครับ เดี๋ยวดูได้ไหมไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ลักษณะ อย่างไร
นี่ไง ตอนนี้
ยังไงนะครับ เดี๋ยวบิดปุ๊บอันนี้เป็นรถ อันนี้เป็นตัวต่อนะครับนี่น่าจะเป็นอย่างนี้ อ้าวไม่มีเดือยนะครับตัวนี้มีเดือยนะครับ
ตัดตาเป็นตัวอะไรไปแล้ว
ข้างล่างเป็นรถไฟแล้วนะครับตัวนี้น่าจะเป็นเดือยนี่นะ ใช่ไหมไม่ใช่ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้
นี่ไงที่รู้อยู่ตาแคะ
ทำไมมีรูทำไมเข้าไม่ได้ ทำไมเข้าไม่ได้อะ
เนี่ย
มีรูเข้าไม่ได้เดี๋ยว ไหนอะน้องตั๊ดได้ไหม นี่นะน้องตั๊ดก็กำลังต่อได้ไหมลูก
ต่อได้
ต่อได้เป็นยังไงอ้าวยายจ๋านะครับดู ยายจ๋าบอกว่าต่อได้แล้วนะครับแต่มันวิ่งไม่ได้แหละฮะ
มีล้อ
จริงๆมันต้องต่อเข้าได้นะ
เนี่ย
ฮะ
วิ่งได้
สรุปว่าต่อไม่ได้เหรอลูกฮะ
ฮะ
ต่อได้ไหม
ต่อได้
โว้วนะครับน้องไนตรัสนะต่อได้แล้วนะครับก็เป็นรถไฟอะไรเนี่ยลูก อันนี้ชื่ออะไรรถไฟคันนี้
แต่ก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
จำชื่อไม่ได้เหมือนกันงามไส้นะครับก็สรุปว่าต่อได้แล้ว1คันนะครับก็ใครอยากดูนะครับว่าต่อได้อีกไหมนะครับรอติดตามตอนต่อไปก็แล้วกันนะครับตอนนี้ทำยังไงน้องไนตรัส
คลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งอย่าลืม กดติดตามให้ได้กันตา
ตัดกระตา